เฮ้ยเพื่อนคุณดูไม่ดีเลยนะ คุณควรหาอะไรกินก่อนถึงเวลากลางคืนน่ะ แล้วก็หายไป โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอากอนเช่นเคยกับเกม Don't Starve นะครับ ซีรีส์นี้ผมจะมาเล่นของเอ่ออีตัวนี้แล้วกันนะ จำชื่อมันไม่ได้แล้วแหละ โอเคครับ มาอยู่กับเกม Don't Starve หลายคนคงยังไม่รู้จักและหลายคนคงรู้จักแล้ว โอ้โห ปลาหมึก หนวดหมึกหนวดหมึก โอเค ขโมยเนื้อมันครับ เราเป็นมนุษย์ฮะ อยู่เหนือห่วงโซ่อาหารนะครับ อยากให้มันเป็นเพื่อนเรา เราต้องเก็บเนื้อที่เรากินไม่ได้ครับ แล้วก็ให้มัน อ่ะ แดกซะ อีห่า ดี โอเค แล้วมันก็จะบอกว่าฉันรักเพื่อน แล้วอันนี้เรากินไม่ได้อยู่แล้ว ทิ้งไป ไม่จำเป็นนะ โอเค ไหนดูดิมีอะไรแถมไหม โอ้ มีเยอะ มีเยอะ ฉันจะเอามันไปใช้กับฉัน คือหินก้อนเล็ก เฮ้ย อันนี้ไม่สำคัญ เอาไอ้พวกนี้ก่อน เอาสิ่งที่สำคัญก่อนแล้วตอนนี้ เอาไปสร้างสิ่งต่างๆที่ควรจะทำ ก่อนอื่นเลย สร้างหลุมไฟ โอเค ได้หลุมไฟแล้ว ต่อไปไอ้นี่ยัง อันนี้ยัง อ๋อ อันนี้เครื่องมี เครื่องมี เครื่องมือวิทย์ โอเค สร้าง อันนี้กูเป็นเพื่อนมึงอยู่นั่นแหละ อ๋อ เรียนรู้ ตอนนี้เรามีสิ่งจำเป็นก็คือสิ่งพวกนี้ ไอ้นี่ และไอ้นี่ นอกนั้นยังไม่จำเป็นสำหรับเราครับ โอเคฮะ ทุบทิ้งไหม ทุบทิ้งแม่ง โอเคฮะ เอา อร่อย อ้าว เวรแล้วมันเอาของเราไปอ่ะ ช่างมันครับ เก็บต่อ เฮ้ย ไม่มีของแล้วอ่ะ เอาไป เอาไป เอาไม่เอาอีก เก็บไว้ในนี้นะ โอเค มันคือเพื่อนฉัน ตอนนี้มันยังเป็นเพื่อนเราอยู่ เราสามารถสั่งให้มันทำอะไรก็ได้ ตัดไม้นะ ไม่มีอะไรทำหรอก ตัดไม้ ดีมาก อีเหี้ยไม่มีของถือว่ะ ดูดิว่าทำอะไรต่อไปดี ทำอันนี้ดีกว่าไม้ เออ นี่เหรอ ไม้เรามีอยู่แล้วนี่ โอเค สร้างได้แล้ว ต่อไปจะสร้างอะไรดี กระเป๋านี่ อันนี้หนังหมูสี่ อันนี้หนึ่ง ใหญ่ไหม อีกใหญ่แมงมุม แล้วก็เชือกสอง โอเค เอาของเก็บก่อน โอเค ปาปิรุตอันนี้จำเป็นในช่วงหลังๆ แต่ตอนนี้ไม่จำเป็น สำหรับเราครับ เก็บไปเรื่อยๆอ่ะ วิสัตว์แหลก ว่าจะเอาอะไรนะ อ๋อ หนังหมูใช่ไหม ทิ้งดีกว่า ไปทุบทุบบ้านหมู ทุบบ้านหมู อย่างน้อยพวกมันก็สุขสบาย ไอ้เหี้ยไม่ไม่พอ ช่างมัน โอเค เฮ้ย อย่ากิน แหม ไอ้ชัด ไม่มีที่เหลือ อย่า ไอ้เหี้ย กินแม่ง โอเค พอละ เหี้ย เหลืออยู่ยัง โอเค เหลืออีกหนึ่ง เอ้ย พอแล้ว พอแล้ว แค่นี้ก็พอสำหรับเรา เห็ดนี่อย่าเพิ่งทุบมันนะครับ มันยังจำเป็นกับเราอยู่อีกนาน ถือมันจำเป็น เดี๋ยวสิ่งนี้มา เอาอะไรเก็บ เอาทองเก็บ นี่เก็บ อ่า นี่ไง หกอันพอดี โอ้ ไม่ใช่อันนี้สิ ไหนวะ อ่า ขาดเชือก อ๋อ เชือกมันไม่มีหญ้า เชือกสองหญ้าสามเนาะ เชือกสองก็เป็นหญ้าหก อันนี้ก็น่าจะพอแล้ว โอเค ซัมนี้ก็เรียบร้อย โอ้โห เอา ทำอาหารทำอาหาร เกมนี้ได้ชื่อว่า Don't Starve เราต้องทำอาหารก่อนเป็นหลัก ไม่งั้นอดตายแน่ ตอนนี้มันบอกมันหิวแล้ว ถ้าเราไม่ให้อะไรมันกินเราจะมันจะไม่เป็นเพื่อนเรา แล้วมันก็จะหนีไป ตามภาษาเพื่อนกินเลย สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือซ่อมโกยครับ นี่ฮะ ซ่อมโกย ถามว่าเอามาทำอะไร เอามา เอามาจิ้มอาหารกินเหรอ ไม่ใช่ครับ เอามาขุดดินฮะ ขุดฮะ ที่นี่จะเป็นบ้านเราเฮ้ยอะไรอ่ะ โอเคครับ เพื่อนเราครับ ทำหน้าที่ซะมึง กูให้อันนี้กิน ดีมาก อ่า แล้วมันก็ขี้ให้เราแยม มาฮะ ให้มันตีอะ ให้มันตีอะ พอมันตายเราก็ได้ผลประโยชน์ทั้งสองอย่าง อ่า เห็นไหมมันตายแล้ว แล้วเราก็ได้นี่มา <laughs> โอ้ย ดีจริงๆ มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือห่วงโซ่อาหารนะ แม้ว่าสัตว์จะทำอะไรเราได้ผลประโยชน์ตลอด ไอ้นี่ฮะ ถามว่าเอามาทำอะไรฮะ ตอนนี้ค่ำแล้วใช่ไหมครับ เอามาเติมเชื้อเพลิงได้ครับ อ่า ได้ดี ได้เชื้อเพลิงดีซะด้วย เราจะขุดให้มันใหญ่ๆหน่อย ต่อไปเราจะทำการสร้างบ้านครับ ไอ้ขี้นี่ เรามีประโยชน์มากนะครับ อย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์และอย่าทิ้งมัน เดี๋ยวนะว่าจะทำอะไรวะ นี่ ฟาร์มพัฒนา ใช้ขี้หก หญ้าตัดสิบ หินสิบสี่ อันนี้ไม่ดี อันนี้ถึงโตเร็ว ของรังผึ้ง ผึ้งสี่ตัว รวงผึ้งหนึ่ง โอ้โห ต้องไปตีรังผึ้งสินะ แต่เราก็จะได้ผลประโยชน์มาอันนี้นี่หว่า ได้ผลประโยชน์ก็คือเราได้น้ำผึ้งกินไม่อด ชั้นตากแห้งก็ทำให้เนื้ออยู่ยงคงกระพันขึ้น หม้อปรุงอาหารก็สามารถทำให้เราทำอาหารเยอะขึ้น ถ่านไง อู้ หาง่าย หาง่าย เดี๋ยวก่อนอื่นเราเก็บปาปิรัสกันนะครับ เฮ้ย เก็บต้นกกก่อนดิ เราจะได้ไปทำหนังสือ เฮ้ย เออ ไปทำกระดาษแล้วก็ ทำที่อยู่ไกล
ทำเต็นท์
ทำทำไมเต็น นี่ปาปิรัสนี่ ใช้เท่าไหร่วะ สี่อันเหรอ เอาคีพี่เอาเก็บไว้ไหนวะ เมื่อกี้เก็บมาเอาเก็บไว้ไหน อันนี้ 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 อันนี้ดีครับ ให้คุณเลี้ยงมันไว้ฮะ เอ้ยเชี่ยแม่ง อย่านะเว้ย ลูกกูนะเว้ย อย่านะเว้ย ไอหมูนี่มันจะมากินไข่ของเราครับ เอาเชี่ยไข่ไหม เก็บฮะ แล้วเอามาวางให้ ให้ไกลไฟ เอายังไกลไม่พอ โอเค มาวางนี่ ต่อไปเรามาทำไอ้นี่กันครับ
ทำรั้ว
หายากก่อน รู้สึกว่า รู้สึกว่ากูว่าแล้ว ช่างมันนะ เผาแม่ง เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เผาครับ เผา เผา เผา
ขอถ่าน
ปุ๊บ เย้ ไอ้เชี่ยไฟไหม้ อ้าย ตายแล้ว เก็บก่อน
หิว
หิว หิว หิว ว้าย ตามกูมา เผาแม่ง เผาแม่งทั้งรัง ตายไหมมึง เอามา วิ่งมา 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 มึงตายแน่ อ้า กูนี่แหละจะตาย ตายไหมมึง เอ้ย ไม่ตายหรอ ไม่โคตรอึดเลย การฆ่าไอ้นี่ที่ดีเราต้องตีอย่างนี้ครับ ตีต่อเนื่องฮะ แล้วมันจะตีเราไม่ได้แย่ แล้วเราก็ได้สิ่งนี้มา โอ้ ชิบหายแล้ว
แม่มัน
ไอ้เหี้ยตัวแม่มา ไอ้สัตว์ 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 โอ้ กระโดดใส่ อื้อหือ กูจะส่งมึงไปโลกข้างหน้า โอ้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ฆ่าแม่มันไม่ตาย
เออ ดูเลือด แกนดูเลือด
ต้องกินอันนั้น
อืม
มันไม่เพิ่มมันต้องกินแครอท
นี่ได้เพิ่มทีละห้า อันนี้ก็เพิ่มทีละห้า เอ้ย อันนี้จะเพิ่มเยอะดี อันนี้ก็กินได้นะ แต่มันจะทำให้สมองหรือเลือดลดนี่แหละ ลองกินดูก่อน เออ ทำให้เลือดลด ผมไม่กินละ อันนี้ อันนี้นี่คุณเพิ่มเยอะนี่ เอ้ฟักทอง
อะไร
ฟักยู ฟักยูทำให้เลือดเยอะ โอเค ฟื้นฟู เกือบตายเมื่อกี้เฮียแม่ง โอเค
เมื่อไหร่มันจะเกิด
โอเค โอเค มีการตัดต่อ
ได้ฐานมา
ว้ายผีเสื้อตายอ่ะ น่าสงสาร ไม่ต้องสงสารหรอก เราเผามันเอง โอ้ยเฮียแม่งมาบันทึกอะไรตอนนี้
เอาทาน
ตอนนี้เราก็อยู่ช่วงวันที่สองโลกที่หนึ่งนะ เอ้ยมึงคิดว่ากูจะไปอยู่โลกหน้าหรือไงโอ้ ทานนี่จำเป็นอย่างมาก สามารถทำได้เกือบทุกอย่าง บูมเมอแรงยังได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ตัดตัดตัด ไม่ อย่าเพิ่งปลูก มันขี้เกียจปลูกไอ้สัส โอเค ตอนนี้ อาหารเราจะขาดแคลนในอีกไม่ช้า ต้องรีบหาพวกนี้ก่อน กินอะไรเยอะแยะโอ้ยเหี้ยไม่แบ่ง เฮ้ยเดี๋ยวรังมันอยู่ไหนวะโอเค
ลังอะไร
นี่พวกรังไว้นั่นนะอย่าบอกว่าพี่เผาแล้วมันหายไปเลย แล้วเราก็ไม่ได้อะไรด้วย โอ้ยช่างแม่ง
ทำ
เก็บ การตีหินที่ดีต้องกดย้ำๆ เอ้ยสิ่งนี้มันยังไม่จำเป็นต่อภาคนี้ ทิ้งไว้ก่อน ส่วนต้นไม้แม่งก็รกบ้านกูเหลือเกิน เราจะทำการสร้างบ้าน การสร้างบ้านที่ดีเราต้องมี มี เออ การจะถอนรากถอนโคนไม้ที่ดีเราต้องมีจอบ จอบคืออะไร พวก
สู้เหรอ
การตัดต้นไม้ที่ดีต้องกดย้ำๆ ถึงจะเร็ว แล้วเราก็ขุด เปิดเพลง โอเค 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 อันนี้ทิ้ง อันนี้ถ้าเกิดเราปลูกทิ้งไว้เฉยๆ มันจะแบบ มันจะเป็นหญ้าแห้งนะฮะ อ่า มันต้องการขี้ฮะ แล้วเอาขี้ส่งเสริมให้มันหน่อย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สิ่งชีวิตประกอบด้วยเลือดและเจ้าสิ่งนี้ อ่ะใส่ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็รอให้สิ่งนี้โต แล้วระหว่างรอเราต้องมาทำกับดักล่อนก โอ้โห น่าสนใจว่ะ แต่ไม่มีใยแมงมุมไม่พอ ดูดิ อันนี้ทำได้แล้ว หม้อปรุงอาหาร
ทำรั้วไง
อ่าการทำเราต้องทำเอาสิ่งอะไรก็ได้ที่เราเก็บมาได้ใส่ฮะ เรา เราน่าจะได้สลัดนะเนี่ย ใส่แครอทกับเชอร์รี่ย่างเข้าไปครับ กินเพิ่มเลือด ถ้าเราใส่แต่เนื้อเราจะได้สตูเนื้อมาครับ แต่วันนี้ผมจะเอาพวกนี้ใส่ไปด้วย น่าจะอร่อย
อยากใหญ่
ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้ประกอบอ่า ได้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นภาษาอังกฤษด้วย โอเค เราจะใส่หมากเล็บแมว เอ้ย ไม่ใช่ แก้วมังกร แล้วก็มะเขือยาวเข้าไป คุก โอเค มันจะค่ำแล้วเราเอาไอ้นี่ใส่กองไฟกันเถอะ อุ้ย อ๋อ มันบอกว่าผมต้องการอะไรบางอย่าง เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ ดอกไม้ของอาบิแกง รู้สึกถึงการปรากฏตัวของอาบิแกง อาบิแกงคือน้องสาวนะครับ น้องสาวของไอ้นี่ฮะ อีนี่ฮะ ก็คือมันจะเป็นผีฮะ นี่คือดอกไม้ของอาบิแกง ดอกไม้ที่ใส่เหมือนอีนี่ฮะ อ่า ได้อะไรเนี่ย ฟักทองเหรอ เฮ้ย มะเขือม่วงยัดไส้ โอ้โห น่าอร่อยจริงเลย อื้อหือ เลือด ทำสตูดีกว่ามันถึงได้เยอะ พวกนี้ไม่พอจะกินจริงๆ ต้องไปล่าวัวอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ออก อย่าพึ่ง ก่อนอย่าพึ่งตอนนี้อยากได้หมวกฮักบี้อ่ะ เออ อเมริกันฟุตบอลอ่ะ อ่า เรามีนี่ไม่พอ นั่นไงได้สตูอะ สตูเนื้อ นี่เพิ่มเยอะด้วย เมล็ดพันธุ์ เอ้ย ไม่เลย ไหนดูดิ
ไม่กิน
เออ ไม่กินหรอก อะไรเนี่ย การปรากฏตัวของอบิแกน
ไม่เอาไปแกนเป็นยังไง
แดกแม่ง แดกแม่ง โอเค หนังหมู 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 หนังหมูกับ อ๋อ ไอ้นั่นหายวะ อ่า นี่ไง เอาไม่ใช่ แน่ นี่ไง
กินยาก เมื่อไหร่จะทำรั้ว เราหมูก็มาตีไข่
โอเค อยากทำรั้วใช่ไหมได้ แต่ขี้เกียจไปขุดหินว่ะ
เอารั้วไม้
รั้วไม้มันก็ไม่อยู่ยงคงกระพันเท่ารั้วหิน ไหนดูดิ ต่อไปทำการขุดเจาะหินกัน อืม ทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ทำอาหารได้ไหมดูดิ อย่าบอกว่าทำได้ไม่ได้
กระดาษ
ก็พอ อ้ออย่าเพิ่ง เดี๋ยวนะ อันนั้นหกอันจะไม่หนึ่ง อ๋อเวน เอ้ย วางผิด หายแล้วไงวางผิด
ก็ตีไม่ได้
หายแล้วไงค้อนไม่อยู่ด้วย โอ้โห ไม่คุ้มหมดได้แค่หนึ่ง เบิดแล้ว นี่เดี๋ยว ไม่จะทำบูมเมอแรงนะ เย่ได้แล้ว ทีนี้เราไม่อดแน่ครับ การใช้บูมเมอแรงนะฮะ คุณควรจะใช้อย่างเงี้ย เมื่อคุณปาไปใช่ไหมครับ ถ้าคุณปล่อยไว้ โดนตัวเองครับ มันบอกว่านั่นคือกรรมฮะ ถ้าใช้ที่ดีเราควรปาไปครับ กด spacebar ค้างเมื่อมันกำลังจะย้อนกลับมาครับ แล้วเราก็รับได้ฮะ นี่ฮะ แล้วเราก็ได้เนื้อโมเสกมา ก็คือเนื้อน้อยๆ เนื้อเล็กเนื้อน้อย เนื้อของสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กมา ไหนล่ะ บูมเมอแรงกู อ่า ปาไปครับ พอมันจะกลับมาครับ กด spacebar เอ๊ะ ทำไมมันตายยากกว่าเดิม อืม อ๋อ ผมลืมครับ ก็คือตัวละครนี้มีข้อเสียตรงที่มันจะโจมตีเบามาก เบา เบา เบาจริงๆฮะ โอ้ย สัตว์ โอเค โอเค ขนนกนี่ก็คือมันมีประโยชน์ครับ อย่าเพิ่งทิ้ง สามารถเอาไปทำลูกดอกได้ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวดูดิ อันนี้ลูกดอกก็คือใช้ต้นกกสอง เหล็กในที่ได้มาจากผึ้งแล้วก็ขนอีกา ที่ได้มาจากไอ้หานี่นั่นเอง
มีผล
ข่วงระเบิดไปแล้วหวับ ไอสัตว์ไม่ตายเอาไว้หวับ ขอบคุณ
ถ้ารับภาพล่ะ
ถ้ารับภาพเราก็เจ็บ
เลย
แต่ผมรับไม่พลาด <laughs> เฮ้ย อันนี้ดีครับ มันคือต่อมของแมงมุมฮะ มันดีมากเลย ถ้าเกิดคุณเก็บมันมาได้ฮะ เราสามารถรักษาตัวเองได้ แล้วเราก็สามารถเอาไปทำอันไหนหรอ กล่องน้ำแข็งนี่ยังไม่มี อันนี้กับอันนี้ หายากอยู่อันนี้ เอาอยู่ไหนวะ อ่านี่ครับ น้ำผึ้ง อ๋อไม่ใช่ อ๋อ ช่างแม่ง เอาไปทำไอ้อะไรวะ เขาเรียกว่า เรียกว่าขี้ผึ้งอะครับ แล้วเราก็สามารถรักษาแผลตัวเองได้ รักษาเลือดเนี่ย เลือดก็เพิ่มขึ้นมาน้อยหนึ่ง ไม่เพิ่มเยอะ เพิ่มมาน้อยหนึ่ง อ่า ทำอีกครับ ไม่พอ เราจะไปล่าผีเสื้อแมว เฮ้ย อบิแกงเกิดแล้วเหรอวันที่สาม นี่มันยังไม่ลอยอ่ะ รออีกรอ อ่า โอ้โห ได้เยอะจริงๆ ฟาวินโฮเอือ อ๋อเฟลไอสัตว์ บันทึกอะไรตอนนี้เนี่ย ฟาวินอย่าเพิ่งกลับนะเว้ยไอ้เหี้ย ไม่ทันวะ นี่คือข้อเสียของตัวนี้ฮะ แต่ตัวนี้มีข้อดีบางอย่างผมจะโชว์ให้ดู ทีหลัง เมื่อนี่อยู่ในอากาศมืดด้วยถ้าเกิดเราไม่เอามันไป ใส่ในกองไฟครับมันจะเกิดอาการว่ามันหนาวอะ แล้วมันก็จะเน่าตายเอ้ยเน่าไข่มันจะเน่าอะ เราจึงทำการเอาใกล้กองไฟในเวลากลางค่ำกลางคืนใช้เวลาประมาณหกวันในการเติบโต ไว้ไอ้เหี้ยนกงวงไอ้ไก่งวง มืดแล้วรีบกลับถ้าเราอยู่ใน ที่มืดนานๆมันจะเกิดอาการว่าถูกอะไรตอด <laughs> มันจะถูกไอ้ความมืด ฆ่าเรา เพราะมืดโจมตีอะเป็นอะไรที่เชี่ยมากๆสำหรับเกมนี้เป็นเกมที่อยู่ยากจริงๆ อ่าไอ้นี่ลอยแล้วครับ โดยการพร้อมจะเล่นกับมัน วิตาย โอเค พอมันโตแล้วทำยังไงต่อครับเดี๋ยวผมบอกครับก่อนอื่น สร้างบ้านก่อนสร้างให้มันสมบูรณ์ครับ นี่ฮะสวยเลย เราค่อยไปตัดไม้อะไรทีหลัง โอเค โอเมอแลนพร้อมมาปาใส่ฮะเอื้อไอสัตว์เจ็บ อันนี้ฮะ เพิ่มเท่าไหร่เก้าเอ็ดใช้ดูดิ เป็นเก้าเก้าเออว่ะเพิ่มเยอะกว่าแครอท โอเค อ๋อเอา เอาไอเนี้ยอะไรวะ ดอกไม้ของแอลบิแกงฮะวางไว้ครับจากนั้นก็ฆ่าสิ่งมีชีวิตแถวนี้ครับ ฆ่าอะไรก็ได้อย่างนก เอา นี่คือจะกด spacebar เมื่ออยู่ใกล้สิ่งนี้ นี่เราปาบูมแมลงใส่ผีเสื้อก็ได้ครับ เอื้อฮะ แล้วก็จะมีแอลบิแกงมาแย่เดินไปหามัน โอ้แย่แอลบิแกง โอเคฮะเราสามารถสั่งให้แอลบิแกงไปฆ่าสิ่งมีชีวิตนั้นๆได้ฮะโดยการคลิกซ้ายครับ ดูว่าอ่า เราให้แอลบิแกงไปจัดการในตัวนั้นครับ แล้วแอลบิแกงก็ตีอ้าวแล้วนกก็หนีก่อน <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ